น้องคะ พี่รบกวนหน่อยได้ไหม พอดีพี่แขนเจ็บอะ น้องช่วยผูกเชือกรองเท้าให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับแม่ แม่สบายดีไหมครับ
สบายดีลูก
เรื่องค่าเทอมของน้องสาว แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ผมได้งานพาร์ทไทม์ทำแล้ว ทำงานหลังเลิกเรียนครับ เขาให้วันละตั้งห้าร้อยเลยนะแม่ เดี๋ยวเงินเดือนออก ผมจะส่งกลับไปให้นะครับ อืม แล้ว อาการของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ ท่านดีขึ้นไหม
ก็เหมือนเดิมแหละลูก
แม่อดทนรออีกนิดนึงนะครับ อีกไม่กี่ปี ผมก็จะเรียนจบแล้ว พอผมเรียนจบ ทำงานได้เงิน ทีนี้ครอบครัวเราก็จะได้สบายขึ้น แล้วก็มีเงินไปรักษาพ่อสักที งั้น แค่นี้ก่อนนะครับแม่ ผมรักแม่นะครับ พี่ครับ นี่ขวดน้ำครับ ผมกินหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
พี่หิวเหรอครับ
ครับ ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
งั้นพี่เอาข้าวกล่องนี้ไปกินนะครับ ผมกินกล้วยนี่อิ่มแล้ว
ขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับ ขอให้ผลบุญครั้งนี้กลับมาหาน้องไวๆนะครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณน้องมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
น้องตั้งใจเรียน แล้วก็สู้ๆนะ
น้องคะ สู้ๆนะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำตามสัญญาที่ให้กับครอบครัวน้องให้จงได้ อย่าให้ความทุ่มเทที่ทำไป และความตั้งใจที่ทำมามันสูญเปล่านะ เงินนี่พี่ให้ไว้เป็นทุนการศึกษาของน้อง และเป็นค่าเทอมของน้องสาวน้องด้วย ส่วนเงินอีกก้อนนี้เอาไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลพ่อน้องนะ พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ